ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายและบรรดาญายโยมพุทธบริษัทและบรรดาเพื่อนบิุฑุมมนเสมเณรผู้นางรับฟังสำหรับวันนี้เป็นวาระที่สองที่ผมมาพูดกับบรรดาท่านทั้งหลาย <c oughs> เรื่องของมโนมยิทธิความจริงผมก็จำวันที่ไม่ได้นะเทปก่อนนระก,ก็ว่าทรงเดชไปเท่านั้นเอง จะไม่ได้เพราะนี้มันป่วยจริงๆเป็นนั้นว่าวันที่ก็จะขอยกไปก่อนเดือนกรกฎาคมเพราะเขาขออากาศเปิดดูหน่อยว่าเดือนกรกฎาคมนี้มันบ็นที่เท่าไหร่ขึ้นสองข้ามเดือนแปดตอนนี้มันบันที่เท่าไหร่วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดมันเดซันเดอเอาละ่ะเป็นว่าเป็นวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมแน่ <c oughs> เป็นนว่าเทพก่อนก็เทพก่อนี่ยพูดเขาก่อนคงไม่ผิดพ่มเป็นวันที่สิเจ็จริงๆก็เดาๆนะวันนี้ป่วยมากป่วยมากตอนเช้าลุกไม่เ็ขึ้นมีพระมหาวิจิตตเจคุณสีวิสีอะไรวิสุทธิสุงวิสแล้วก็สีวิสุทธิมโมลี เจ้าคุณบิมมน้วก็มหาทองดํานี่ความจริงชื่อท่านดีผมจำไม่ได้แต่เรียกเนนดาเนนดำเป็นมหาประเด็นเขาเรียกดำดเรื่อยๆท่านมากันแล้วก็มีแขกมามีญาติโยมมาจากมามามาจากนกคนปรปฐม <c oughs> สามพรานคันรถหนึ่งก็ลงรับไม่ได้นี่ป่วยมาก ก็เป็นว่าท่านจะมีกับเสียกาลังใจหรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมก็บอกท่านป่วยเพราะเดิงงง <c oughs> ไม่ลงไปรับแขกนี่บรรดาญาโยมพุทธบริษัททราบไปด้วยนี่ท่านมากันตามเวลายังรับไม่ได้หากว่ามานอกเหนือเวลาไม่รับก็จะหาว่าหญิงเลยนะให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าผมเนี่ยแก่แล้ว ในเวลาพักผ่อนมันก็ไม่มีเช้าก็เครียดกลางวันก็ต้องรับแขกถึงสี่โมงเย็นไม่มีใครก็พูดก็พูดคนเดียวไอ้พูดคนเดียวนี่มันเหนื่อยเหลือเกินแต่ว่าเพื่อธรรมะผมพูดตาหาว่าหาหมอดูแ้วก็จริงแหละผมไม่เอาด้วย <c oughs> หาหมอดูหาหมอรกักษาโรคผมก็จะให้น้ำเกลืออยู่เสมอแพทย์ต้องให้น้ำเกลือ <c oughs> ผมจะไปรกักษาโรคขาใครก็หาย รมวมควาวันนี้ก็มาดูความเลวของผมอีกเลวเบื้องต้นยังไม่พูดกันนะในตอนต้นก่อนที่จะเรียนอาจารย์สุขท่านก็นมา <c oughs> จะลืมว่ามาวานนี้พูดกันถึงว่าคนเขาทำบาปคือกินเหล้าแล้วไม่ได้สมาทานศีล อยู่ๆเขาก็ทํากันไปนรกป,ประสวรรค์ได้ท่านเห็นความเร็วความเป็นพระของผมไหมมันเร็วจริงๆผมเป็นพระไม่สามารถจะทาได้นี่ผมเร็วมากความจริงเรื่องส่วนตัวก็ผมทําได้แต่ว่าผมให้คนอื่นเขาไปไม่ได้ <c oughs> แนะนําญาติโยมญาติโยมก็ไม่เข้าใจ อันนี้ไม่ใช่โยมเลวผมเลวไม่สามารถจะแนะนำโยมได้ <c oughs> <c oughs> ผมรู้สึกว่าผมเสียศักดิ์ศรีแะทำ้ากาเสาพัดเสียศักดิ์ศรีมากต่อมาพอเริ่มจะเอาใจเรียน <c oughs> ก็พอดีเหลือไปเห็นคนทอดแหอยู่สองคนเป็นชายหนุ่มแล้วก็มีพัญญาถือท้ายเรือก็เลยเรียกสองคนเข้ามา สอสงคนเขามาแล้วบอกกรุณาอาบน้าอาบท่าเสีย <c oughs> ถามเต้ว่าทอดแหวันหนึ่งได้เท่าไหร่เวลานั้นค่าข็งเงินสูงเต้ก็บอกว่าถ้าได้มากถึง20บาทบางวันก็ขายได้ประมาณ10บาทเลี้ยงตัวได้เือเวลานั้นเข้าสารถังนั้นก็จะไม่ค่อยเต็มบาทดี90้สิบตัง เป็นข่ากับเข้ารู้สึกทุ่บเธอมีได้ดีบอกท่าอย่างนั้นแล้วก็รด้ไ,ได้เธอได้แล้วเท่าไหร่ก็ช่างเธอยี่สิบบาทฉันใจ่ายให้ขอพิสูจน์ผลความดีสักหน่อยได้ไหมเขาถามว่าพิสูจน์อะไรก็บอกอาจารย์สุขจะสอนให้คนไปสวรรค์เป็นปนกได้เธออยากจะเห็นไหมเธอรู้สึกว่าดีใจ <c oughs> าการหากินการฆ่าสัตว์ชีวิตบรรดาญาโยมพุทธบริษัทและเพื่อนวิสุทธิ์สมณียาย่าตาหนิกันเขามีความจําเป็นคนเขาต้องการดีเหมือนกันแต่ว่าเขาจะดีจริงๆด้านที่ต้องไม่ไม่ต้องฆ่าสัตว์ชีวิตเนี่ยเขาไม่มีกินเขาก็มีความจําเป็นอย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าไม่ทรงตําหนิในจุล ในจุนฆ่าหมูตั้งเยอะเลี้ยงพระสงฆ์วันนิพ่านตวายพระพุทธเจ้าด้วยพระพุทธเจ้ากับยกย่องสรรเสริญทายเขาในจุนว่ามีผลเลิศแล้วก็มีคนมากมายที่มาเข้าหาพระพุทธเจ้ามาเฝ้าพระเจ้าฟังเทศจบเป็นประสูดาบ,บ้างเปรอะหัน,าานบ้างท่านนั้นหลายเหล่านี้ก็ทําบาปมาก่อนไม่ใช่คนไม่มีบาปอย่างท่านองค์สีมานในฆ่าคนยิงยิงยิงอยู่ ออแต่องค์สมเด็จพระบรมครูก็ไม่ทรงนังเกยียรติทรงเคราะห์องค์พันองค์ที่มารจนเป็นพระอรหันต์นั่นก็เป็นได้ไม่นานฉะนั้นเรื่องอาชีพอย่าตนีกันเขาทุกคนต้องการดีแต่ว่าการเลี้ยงตัวมันไม่ดีไม่มีทางอื่นต้องทำอย่างนั้นถ้าพราะว่าเขามีทางอื่นทำเขาจะทำ เว้นไ้แต่ว่าคนที่แนะนําแล้วไม่เห็นด้วยถึงกรรมที่เป็นอกุศลให้ผลหนักอันนี้ก็ต้องเห็นใจเขาเหมือนกันอย่าได้ตรงจงคิดถึงตัวเราบางครั้งไม่มีความจําเป็นต้องฆ่าสัตว์เราก็ฆ่าบางคราวไม่มีความจําเป็นได้หยิบของคนอื่นโดยเขอยาอนุญาตเราก็หยิบบางคราว เราก็เจ้าชู้เริมนึกถึงศีลธรรมหรือความดีหรือประเพณีนิยม <c oughs> บางคราวอยู่ดีๆแล้วก็พูดปดมเทะโกหกเพื่อนก็ยังได้บางครั้งนึกสนุกคนมาถือประเพณีเป็นสำคัญจะทำบุญบ้านหรือเจอหน้าเพื่อนเราก็เลี้ยงเราอย่างนี้ก่อนที่จะพูดว่าใครพูดดูทั้งตัวเราซะก่อนเราก็ยังดีไม่พอ อย่างผมก็ไม่กันเป็นฆราวาสเนี่ยผมก็เร็วมากผมดื่มทุรายาเมาไม่เป็นไม่เป็นจริงๆผมไม่สูบรุรีผมไม่รักไม่ขโมยใครแลวก็ผมได้ความรักนี่ต้องคิดนะผมก็ต้องเข้ากับตัวเองเวลานั้นว่าผมไม่ได้ปปล้ำใครไม่ข่มขืนใครก็มีคนก็ตกลงด้วยนี่ เขาตกลงปรงใจตกลงมอบกายถวายตัวผมก็ต้องยอมรับผมเป็นผู้ชายต้องมีความเมตตาปรมาณีลูกผู้ชายถ้าขาดภูมิหารสี่ขาดเมตตาความรักขาดกรุณานความสงสารไม่เกิดกูลสงเคราะห์เพื่อนหญิงที่เป็นเพศอ่อนแอและลงความน่าไม่ด้านทบูชาย ความรักที่เกิดในใจเธอก็จะเศร้าหมองนี่พูดอย่างคนพานสมัยโน้น <c oughs> ผมก็เอาตกลงรักก็รักไม่รักเฉยๆถ้ารักก็ต้องรวมรักต้องสนองความรักให้สมบูรณ์แบบถ้ารักเฉยๆไม่สมบูรณ์แบบก็แค่นั้นนะปฏิบัติตนไม่ครบถ้วนอีกข้อน,นี้ผมยอมรับ,บผมเลว ก็เลวทุกเร่แล้มาอีกทีหนึ่งการฆ่าสัตว์แต่ชีวิตอันนี้ผมจำได้ว่าตอนได้เกิดมาผมถูกบังคับให้ฆ่าปลาประมาณหตัวแต่ว่าถ้ากระโจนผู้ร้ายนี่ผมเอาอีกนี่มันก็เลวเมืนการชีวิตเขาเขาก็รักรวความว่าความเลวของผมก็มีมากฉะนั้นคนใดที่เขาเลวผมต้องคำนึงเรื่องนี้ก่อน เขาจะเลวขนาดไหนก็ตามเราก็เคยเลวมาอย่างเขาเหมือนกันบางอย่างที่เราไม่เลวอย่างเขาแต่เราจะพึงเข้าใจว่าเราดีเราก็ยังมีความเลวรวมความมาเกิดมานี่เราเลวเพราะมาบทพระผมก็เลวอีกเลวมากๆที่กินของญาติของโยมญาติโยมเลี้ยงทุกเสียงทุกอย่างตามที่กล่าวมาแล้ว ผมไม่สามารถจะสนองให้ญาติโยมเห็นรู้จักสวรรค์นรกจริงๆได้น,นี่เร็วจริงๆเพราะความเร็วก็ผมจึงต้องกระเสือกระสนใช้เวลาถึง23ปีเพื่อจะหาทางสนองความดีของญาติโยมพุทธบริษัทคราวนี้มาพ่อสองคนพร้อมยอมรับว่าจะจ่ายเงินให้คนใด้20บาทมันก็เป็น40บาท แต่นคนที่นั่งที่นั่นประมาณ20คนเขาเป็นคนรยวยเขาบอกว่า20่สิบบาทถ้วคุณเจ้าไม่ต้องจ่ายครับผมพร้อมออกให้เลยขอให้สองคนมั่นใจเขาพักเงิน20บาททันทีมอบให้เลยให้ปัญญาเมียเข้าใจชื้นเป็นของธรรมดาผมเนี่ยก็เคยจนมาก่อนแล้วนี่นี่ก็ยังไม่รวยแต่เวลานี้รู้สึกรวยๆหน่อยละ รวยอะไรไหมรวยความดีที่พระพุทธเจ้าให้ภูมิใจว่าแม้จะมีสมบัติเล็กน้อยก็ยังภูมิใจได้คือมโนยิทธิสามารถจะแจ,จกจ่ายกัมมันดาญาโยามพุทธบริษัทได้ถึงแม้ว่าผมจะมีความสามารถอย่างเป็ดๆจะดีเท่าพระอรหันต์ท่านไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงยังไงให้ญาติโยมไหลเหเงาสวรรค์เหเงาพรหมโลกเหเงาน,านิพพาน ทิ้งเงานารกเปลสุรกายได้ด้วยดิตนาคตได้เท่านี้พอใจผมถือว่าผมรวยอย่างคนเจ้เรือจ้างคนเจวเรือจ้างข้ามฟ้าแด้วไปไหนก็ตามท่านได้มา20-30บาทสมัยโน้นเขาปลื้มใจมากกว่าวันนี้รวยผมก็รวยประเภทนั้นไม่ใช่รวยมาแบบมหาเศรษฐีแต่นี้มาพูดเข้าเรื่องเวลาจะหมดปีกแล้วพ่อสองหน่มพร้อม ไอ้คนนั้งไหลตอนนั้นก็หาเครื่องบูชามาครบอกไม้สามดอกดอกละสีแล้วก็ทูบสามดอกเทียนหนักบาทหนึ่งเล่มได้เขียนน้โมทายะใส่กระดาษแล้วก็ปิดตาเริ่มนั่งคุครบอาจารย์สุขก็บรรยายความตามไทยให้เธอปฏิ่ไม่ได้สอนอะไรให้ภาวนาเลยวันมะพร้าะ ประเดี๋ยวเดียวไม่ถึงสิบนาทีสองคนเประกาดมาเร็บแสงสว่างพุ่งปราดออกแล้วครับอาจารย์สุขถามว่าเธอต้องการเห็นนรกหรือสวรรค์วนั้นบอกว่าผมทอดปลามาเมื่อกี้นี้เวลานี้ผมก็ไม่คิดถึงปลาละแต่ว่าถามอย่างนี้ผมก็เลยอยากจะรู้าไอการทอดแหทอดปลามันไปไหนไอาจารย์สุขไว้ไปสำนักพยายม ไปถามได้ว่าโทษที่มีอยู่มันถึงไหนแต่ปัญญายมก็บอกว่าโทษของเธอทั้งหมดประมวลแล้วนะถ้าเธอตายเวลานี้เธอต้องตกนรกขุมที่6หลังจากนั้นต้องผ่านบริวาร4ี่ขุมมาเข้าขุมที่5้าที่สีเหมือนกันผ่าน4ี่ขุมเหมือนกันแล้วก็มาผ่านยม,มโลกินรทนกเป็นเปรตสุรกายหมด เป็นสติฉันเป็นสัตว์ฆ่าสัตว์เท่าไรต้องเกิดเป็นสัตว์ประเพทนั้นให้เขาฆ่าจนครบตัวแล้วก็เป็นสัตว์พิเศษอีกต่างหากยิ่งจะมาเกิดเป็นมนุษย์เกิดเป็นมนุษย์ก็เป็นคนง่อยคนเปี้ยจนท่นหลายชาติโทษปานาติบาตเธอตกใจหน้าสิทธก็อาจารย์สุขให้ถามพระยาโย,ยมว่าผมทํำยังไงครับที่จะพ้นบาปที่จะพ้นโทษตั้งหลายเหล่านี้ พระยายมท่านก็บอกว่านับตัแต่วันนี้เป็นต้นไปเธอจะดีถ้ามีทางไปสวรรค์ถ้าเธอมีศีลห้าบริสุทธิ์ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าไม่ลืมชีวิตว่าจะตายตั้งใจว่าเฉพาะว่าเราจะไปนิพพานท่านสอนอารมณ์ปัศวดาบันเลยคนนั้นกราบท่านอาการกราบที่โนนแล้วก็ข้างตัวที่นี่ก็กแสดงอาการกราบ ร่างกายก็ข้อาแสดงการกราบเรียบร้อยที่โน่นทำยังไงที่นี่ก็ทำยังงันเพราะว่นจิตกับร่างกายตนให้โยงกันไว้พอนที่สุดเขาก็ถามว่าการปฏิบัติอย่างนี้ผมมีความดีพอจะไปสวรรค์ได้ไหมครับอาญาโยมนึกอบอกเจตนาร้ายเธอไม่มีเธอทำเพราะความจนบีบบังครับเวลานี้กำลังจิตเธอเป็นกุศลมีมีวิมานเป็นที่อยู่ให้ขึ้นไปด้านสวรรค์ เอขอร้องอาจารย์สุขไมอยากไปสวรรค์อาจารย์สุขก็เลยบอกว่าให้ลาพยายมเสียเมื่อลาแล้วก็ตั้งใจนึกถึงพระอินทร์ก็เห็นพระอินทร์ท่านมาครับประกาศพระอินทร์มาแล้วก็ขอตามท่านไปว่าความดีที่ทําเวลานี้ไปไหนพระอินทร์ก็ท่านก็บอกว่าท่านพาไปบอกความดีที่ทําเวลานี้มันเป็นฌานสมาบัติ อันนี้ไม่พักู่แค่สวรรค์ต้องไปพรมโลกถ้าให้รักษาความดีอย่างนี้ไว้ถ้าจิตมันเลวลงมานิดหนึ่งถ้าเวลาจะตายเธอจะค้างที่สวรรค์แต่กำลังใจขนาดนี้จะไปพรมโลกท่านก็พาไปไปดูวิมานของเธอที่พรหมมากำลังใจแบบนี้นะวิมานอันเนี้จะอยู่ชั้นที่เก้าก็แสดงว่าขอโทษจะอยู่ชั้นที่สิบแสดงว่าเวลานั้น เธอยังเต้นปึบป,บปับอยู่ก็เป็นฌานสี่ขั้นหยาบเธอดีใจมากเห็นวิมานผ่องใสสวยสดงดงามพอขึ้นไปท่านนั้นแปลงร่างกายเธอประกาศลงมาเลยว่าร่างกายกาเธอเปลี่ยนว่าเวลานี้ร่างกายผมเป็นผมหมดแล้วครับเหมือนผมทั้งหมดสวยสดงดงามมากเธอปลื้มใจมากสดชื่น หน้าตายข้างนี้เธอก็สดชื่นไอขน้ข้าง้นดีใจข้างล่างก็ดีใจด้วยเพราะจิตมันโยงกับร่างกายพ <c oughs> อ,อเธอต้องเที่ยวไปในที่ต่างๆจบพอจะจะกลับผมก็อยากจะไปสูตรเวลานั้นผมอยู่วับออดบารุงว่อผมอยู่วัดบานุโคก็ถามเธอว่าพอาจารย์สุขบอกให้เธอไปที่กุฏิผมเสียมีอะไรบ้างกุฏิผมรูปร่างเป็นยังไง เธอไม่เคยรู้จักผมมาก่อนเลยเธอบอกถูกหมดของอะไรที่มีความสําคัญพอผมจําได้ทมว่าของสิ่งนั้นอยู่ตรงไหนลักษณะไปยังไงเธอบอกถูกหมดโกติกว่จยเข้าถึงห้องนอนมีประตูกี่ชั้นในโกติกมีลักษณะไปยังไงมีฝาเท่าไหร่มีหนาต่างเท่าไหร่เธอนับเรียบร้อยไปไปมาย่องนับสาต่างในกระเป๋าผมเข้าอย่นี เขาบอกว่าฝากตังในกระเป๋าเขาผู้คนเจ้าเวลานี้มีอยู่สามสิบบาทเทั่นัหนครับในย่ตรงเป่งเลยเป็นน้่าชาวบ้านเขาหาตึงถามจริงมาจริงเขาหากันใหญ่พขาบอกสามมีสามสิบบาทอีตอนนี้ถึงจะบ้านเดือดร้อนมองก็วักกูฟักเป็นน้่าวันนั้นได้จริงๆ400สี่รอยบาทเศษ็นี่ผมไม่ได้ขอเขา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 สงสารผม พอพระขนาดนี้มีสตังสามสิบบาทเลยเขยบอกตามปกติจริงๆเรามีสตังประจํากระเป๋าว่ายี่สิบบาทเป็นประจําเหลือจากนั้นทำอาหารเลี้ยงพระบ้างก่อสร,ร้างบ้างวัดบกรองได้ไม่เท่าไหร่ก็ตามใจหมดจะเหลือคงตัวไว้ยี่สิบบาทถ้ามีความจําเป็นไปไหนมันติดยา่ามไปไปได้ทันทีเท่านี้เขาบอกมีเท่านั้นเลยบอกท่านพอแล้ว นี่ระบ,บรรดาเพื่อไปสู่สมร์นเรนที่ผมพูดให้กับท่านฟังไม่ใช่โอโอดนะว่ามักน้อยผมมีความรู้สึกอยู่เสมอตามความเป็นจริงเห็นเพื่อน,เพ,อนเพื่อนที่ตายไม่มีใครขนอะไรไปได้เลยแล้วก็ผมย่องไปดูนนรกแล้วชีวิตของผมผมตกนรกมาหลายขุมตั้งแต่ขุมที่หกขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเรียบผมเคยผ่านมาหลายวาระก็ขเข็ด ยิงอยากให้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทรู้บ้างเมื่อเธอเลิกจากการเจริญกรรมฐา,านเป็นที่พอใจคนทั้งหลายเรานั้นก็ประกาศเลยตอนนี้ไปฉันจะให้ข่าสารคนละถังมีคนหนึ่งพูดต้นหนึ่งเดือนอีกามสีอีสามี่คนฉันก็บอกฉันให้เธอคนละถังเหมือนกันรวมความว่าเธอมีโอกาสได้ข่าสารคนล็สอบถ้าหากไม่ทอดแห่เธอบอกไม่ทอด แล้วก็เขาจะให้เป็นเงินเดือนคนละยี่สบาทต่อหนึ่งเดือนเธอพอใจเพื่อเป็นค่ากับค่าเวลานั้นครูประชาบาลบางทีบางคนเด้เดิอนแปาททก็มีสบาทก็มีมใน10บเดือนละเดือนสิบาทนั่นเธอได้เต่ยี่สิบาทเข้าสังเข้าไม่ต้องซื้อเธอกลายเป็นพุทธมารมากะคนเข้าถึงพุทธศาสนาอย่างเคร่งครัด หลังจากนั้นแล้วผมขอเรียนจากอาจารย์สุขชอบใจมากเอาคนที่กำลังทำบาปกินเหล้าแล้วก็เอาคนที่กำลังทอดแหมาทำได้ผมก็คิดว่าบรรดาญาโย,ยงของผมต้องไหลท่านก็มีความดีกว่านั้นมากกำลังใจท่านสมบูรณ์แบบด้วยศรัทธามีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาท่านก็ต้องทำได้ ใน,นเวลาความรู้ที่เรียนผมบอกไว้เลยผมไม่ปกปิดเพราะหลักสูตรจริงๆที่ผมปฏิบัติมาเรียนมามันยากเหลือเกินยากสำหรับผมจะลืมว่าผมบวชเกือบสองเดือนจึงทำได้คับัรรดญา,ยยายโยมพุทธบริษัทนั้นหลายที่นั่งที่นี่ได้โปรดอย่ท้อใจมาทำกันแค่สามสี่วันบางคนบอกนานเต็มทีอันนี้ บางคนไม่เคยเลยทาวันเดียวไม่ได้มาเศร้าซีบอกขอยหาหลักสูตรที่ง่ายกว่านี้ได้ไหมว่าทุกคนก็บอกว่าทําวันเดียวผมสองเดือนเกือบสองเดือนผมไม่บน่นแต่เพื่อนพระที่บวชด,ด้วยกันบางท่านบวชทำถึงสามสิบปีถ้าไม่ได้ตายไปกอก็เยอะเราตั้งใจทำจริงฉะนั้นบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทชายหญิงและบรรดาเพื่อนศศพิสูน,น์สมบเณ์ ที่นั่งอยู่ที่นี่ทั้งหมดให้ภูมิใจในตัวเองว่าเรามีความสามารถถึงแม้ว่าจะเล็กน้อยแล้วก็หมดความสงสัยในเรื่องนรกสวรรค์นิพพานปรมโลกหรือว่าตายแล้วเกิดไม่จําเป็นต้องไปเชื่อคําสั่งสอนปรำปราหรือว่าที่ผิดขึ้นมาใหม่ว่าสวรรค์ไม่มีนรกไม่มีเทวดาไม่มีตายแล้วศูนย์เราจะไปเชื่อเขาทำไมในเรื่องเราพบมาแล้ว หลักสูตรนี้เป็นอย่างนี้ครับ <c oughs> หลักสูตรของครูอันดับแรกต้องท่องอิทีวีโศทั้งบทให้ได้ก่อนความจริงวีโศทั้งสามห้องเนี่ยที่นั่งที่นี่ทั้งหมดไม่มีใครต้องท่องว่าได้แล้วอิทีวีโศนี่สําหรับไว้ทำน้ำมนต์แต่ว่าเวลาจะทำน้ำมนต์ครูจะต้องเจรจพระพุทธเจ้าก่อน ขอกำลังพุทธบาร,รมีช่วยธน,นมนต์ถ้าจะถามว่านมนต์ทำทำไมอันนี้เต็มอาตานะครับนมนต์เขาจะพรมเวลาก่อนฝึกพอเริ่มจะฝึกเขก็พรมนมนต์กันผีแทกกันอารมณ์หลงพอเลิกประกาศเลิกก็พรมนมนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วก็อสำหรับครูใช้คาถาภาวน,นาวัานนะุมพุทธยะ เวลาทูบเข้าไปหาลูกศิษย์กผหอมหอมให้เชื่นใจเนือจะไฟไฟไปสองที่หน้าใช้คาถาวันโมหุธายะเพื่ออาศัยบาร,รมีพุทธเจ้าสี่พระองค์กับพสีอาณิญะเมตไกเถ้าสี่องค์นี้ช่วยสงเคราะให้เขาสว่างไปได้แล้วก็สำหรับข้าครูข้าครูตรร้องมีอย่าลืมว่า ของที่บูชาครูคือทูบสามดอกทูบเล็กๆก,ก็ได้แล้วก็เทียนหนักบาทหนึ่งเล่มแล้วก็มีเงินมีดอกไม้สามดอกดอกระสีดอกไม้สามสีเงินหนึ่งสลิง <c oughs> สำหรับเงินหนึ่งสลิงนี้ <c oughs> ผมก็ได้เคยศึกษากับพระท่านท่านบอกว่าอย่าไปทิศว่าจะต้องให้เราเสียเงินเลย เงินหนึ่งสลึงเดืหนึ่งบาทเขาเสียไม่ได้เขาก็จงอย่าดีกับเราเราก็กินไม่ได้ใช้ไม่ได้เงินงจำนวนนี้จะต้องอไปซื้อของถาวายพระซื้อหายก็ได้ซื้ออย่างอื่นก็ได้ไปก่อสร้างก็ได้ให้เป็นบุญกุศลบอกเงินที่ทุกคนทำจะได้เป็นการตัดโลภความโลภเป็นทานบาบรมีและเป็นจจคานุสติจะทำทุกครั้งต้องใช้เงินหนึ่งสลึงทั้งหมดได้เขียน คำว่านโมพุทธายะลงในแผ่นกระดาษแล้วพับเป็นสามเหลี่ยมให้คนนั้นถือปิดหน้าไว้แล้วก็ภาวนาวนาาาาันะมะพาทะนีวิธีการสอนมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรมากเรื่องการฝึกเต็มอัตราเวลาเธอทําได้จิตใจชานสมาบัติเธอยังไม่เรี่ยวก็เต้นตึงตังตึงตังตึงตังตบขาเป,ปะป,ปะเปะปะอันนี้ต้องช่วยถ้ามือที่บนมมืออยู่ ตีหน้าอกให้จับมือมาวางที่เข่าทั้งสองข้างวางความลงไปหาเข่าที่เป็นอย่างนี้ในที่เวลาฝึกถ้ามีผู้หญิงพระเราจับมือไม่ได้ก็ต้องมีผู้หญิงสักคนหนึ่งถ้าผู้ชายมาจับมือมันก็จะไม่ไม่สวยก็ต้องใช้ผู้หญิงคนหนึ่งมาช่วยกันจับมือผู้หญิงลงเมื่อเรียนแล้วแต่ปรากฏว่าท่านบอกไม่ต้องมีเล่า ผมฝึกษามาแล้วเมื่อศึกษามาแล้วเวลาที่จะมปฏิบัติเมื่อก่อนนี้มาปีศ8ผมลองมาแนะนำกับคนได้ประมาณตั้งสคนภาคเหนือนี่นะแต่ตอนที่ผมอยู่ใต้ใต้สอนได้เยอะแต่ว่าทุกคนไม่มีโอกาสบางไปถึงพรมนี่น้อยเต็มทีครับส่วนมากไปแค่สวรรค์ ไปในรกได้ไปสวรรค์ได้กำลังที่ถึงพหมมีน้อยแต่ถึงนิพพานจริงๆเกือบจะมีไม่กี่คนเพราะว่าสอนตามแบบฉบับของครูต่อมาผมก็คิดว่ากำลังใจของบรรดาญาโยมพทุทธบริษัทสะอาดไม่พอผมก็คิดในใจว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาทัมุทธเจ้า ได้ความรู้อย่างนี้เขตเบื้องต้นไปถึงแล้วปลายปลายต้องไปได้ต่อมาก็มาปฏิวัติใหม่ให้ทุกคนตั้งใจสมาทานศีลเมื่อสมาทานศีลให้สมาทานด้วยความเคารพเมื่อสมาทานศีลด้วยความเคารพแล้วหลังจากนั้นก็แนะนำในอริยสัจเบาเบา ให้มีความรู้สึกว่าทุกคนที่เกิดมานี่เป็นมนุษย์มันเป็นทุกข์ไม่มีอะไรเป็นสุขให้เข้าใจเรื่องความทุกข์ตามความเป็นจริงว่าหิวก็ทุกข์หนาวก็ทุกข์ร้อนก็ทุกข์ป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์มีความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์มันทุกข์ไปทุกอย่างความป่วยไข้มาสบายก็ทุกข์ความแก่ก็ทุกข์ความพลาดพลาดจะของรักของชอบใจก็ทุกข์ความตายก็ทุกข ถ้าเรายังต้องการเกิดเป็นมนุษย์อยู่อีกเราจะมีทุกข์หาที่สุดไม่ได้ดีไม่ดีทำบาปนิดเดียวเราไปนรก um ให้ตัดสินใจว่าขึ้นชื่อว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเราไม่ต้องการมันอีกการเป็นเทวดาหรือผมเป็นสุขก็สุขท Ŋ ั่วคราวไม่สุขนานหมดบุญศาสนาบารมีก็ต้องพุ่งเหลาลงนรกเราไม่เอาเราหนีเลยเราจะไปนิพพาน ให้ทุกคนตัดสินใจว่าต้องการจุดเดียวคือนิพพานแล้วก็ทิ้งจังวะให้เกิดความมั่นใจหลังจากนั้นก็กระดาษปิดหน้าให้ภาวนาวันมะภาทะและเวลานั้นทั้งหมดขอทุกคนจง่าห่วงอะไรทั้งหมดแม้แต่ชีวิตร่างกายมันจะตายเวลานี้ก็ฉ่างเราไม่ห่วงตัดสินใจให้แน่นอนเฉพาะเวลา หลังจากนั้นก็แนะนำว่าจงอย่ายุ่งกับนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้าอย่างมันมีห้าอย่างแต่เราไม่นึกถึงมันเลยนึกถึงอย่างเดียวคือคำภาวนาการลมให้ใจเข้าออกให้ใจเข้านึกวนันะมาใจออกแล้วภาทะตอนนี้บรรดาเพื่อนพิสุทธิมันเนมีผลเกินคาดมีการคล่องตัวประแสนสว่างผู้มหากายเที่พเห็นพระพุทธเจ้าชัด ก็เลยบอกทุกคนเกาะชายเขาติดตามพระพุทธเจ้าไปจะบอกเกาชายสังกติไม่ถูกเวลานี้ทุกคนต้องการปฏิพานพระพุทธเจาาาธ้านมนตามพาปฏิพานทุกคนถึงนิพพานหมดแต่มีสภาพแจ่มใสแพรวพราวิยับชัดเจนแจ่มใสเหมือนกลางวันเวลาเที่ยงอรบรรดาททานพุทธบริษัทนี่การแก้ไขนิดเดียวสามารถพบนิพพานได้ แค่ว่าคนที่ฟังที่อื่จะหาผมบ้าก็ไดนะนี่พายเขาศูนย์ของเขาศูนย์ก็ช่างแต่ในพระไตรปิฎกไม่ศูนย์และการปฏิบัติของพวกเราก็ไม่ศูนย์เราเชื่อของเราดีกว่าอรหันดาท่านอย่อยางไรยสัญญาณบอกเวลาสองเครื่องบอกเลิกเถอะหมดเวลาแล้วก็ต้องขอหยุดก่อนลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนามงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่บรรดาแานพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังและทุกท่านสวัสดี